ฉันเองก็งง ไม่เคยเป็นแบบนี้เลย ถามคนที่เคย เขาว่ามันคือความรัก พบกันไม่นาน แล้วเราก็ห่างหายกันสักพัก หันไปทางไหน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้
มาแล้ว หนึ่งสองสาม
การตรงนั้นการตรงนั้นจะไม่ให้คุณใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรนั่นไงเฮ้การตรงนั้นการตรงนั้นจะไม่ให้คุณใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็นหนึ่งลิตรนั่นไงเฮ้ถ้าซื้อข้าวหนึ่งถังได้ยี่สิบลิตรหนอถ้าซื้อหนึ่งเกวียนหนอจะต้องขอมาลอยทางเลย